نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ พ่อค้าที่มีอิสลามเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่ มีสถานะที่สูงส่งมาก วันนี้เรามาคุยเรื่องค้าขาย ในคุณลักษณะของการเป็นพ่อค้าที่ดีกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าแน่นอน พี่น้องผู้ชมจำนวนมากทีเดียวโดยเฉพาะจังหวัดภาคใต้เนี่ย ไม่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นคนทำยางหรือไม่ก็ทำปาล์ม แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในเรื่องของการค้าขาย พี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพก็เช่นเดียวกันนะครับจำนวนมากทีเดียวที่ค้าขายในตลาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชมเชยมากเหลือเกินสำหรับพ่อค้าแม่ค้า ที่มีอิสลาม จะได้อยู่ในสถานะที่สูงส่งมากในวันอาคิเราะห์ เป็นสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องมาศึกษานะครับว่าการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย จะได้อยู่ในตำแหน่งอันสูงส่งในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเขาเขาทำตนกันอย่างไร วันนี้มีหะดีษทั้งหมดสามบทด้วยกัน เป็นหะดีษที่พูดถึงคุณลักษณะ ของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะได้รับตำแหน่งที่สูงส่งมาก ท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับ อันอบีซะอีดอัลคุดรีรฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อัตตาจิรุสซอดูกุ อัลอามีน มะอันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดา เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี นะครับแล้วก็เป็นสายรายงานที่ถูกต้องนะครับจากหนังสือ อัสซิลซิละห์อัลอาฮาดีสอัสซอฮีฮะห์ เล่มที่เก้า หน้าที่สองร้อยสี่สิบนะครับ หะดีษนี้มีใจความว่าท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานเอาไว้นะครับว่า อัตตาจิรคนค้าขาย จะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะครับอัตตาจิรพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ อัสซอดูกเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ อัลอามีนเป็นผู้ที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจได้ ไม่โกหกปิ้นป้อนตอแหลหลอกลวงสับปรับกับกรอก นี่คือพ่อค้าที่มีลักษณะหนึ่งที่ วันกิยามะห์ ยังไงรู้ไหม มาอันนบียีนจะได้อยู่ในสวรรค์ชั้นเดียวกับบรรดานบี อัลลอฮุอักบัร อ่านมาถึงตรงนี้แล้วน้ำตาร่วงนะพี่น้อง คนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของในตลาด สถานะของเขาสูงส่งมากถ้าหากว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื่อสัตย์สุจริต อัลอามีนเป็นคนที่ไม่โกหกไว้เนื้อเชื่อใจได้ ลักษณะพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะมีบ้างไหมพี่น้อง มีแต่ว่าโอ้โหของมันแพงก็ต้องขายราคานี้แหละ บางคนก็ ถูกต่อหน่อยโอ้ลดไม่ได้เลยแต่กำไรบาทเดียวทำนองเนี่ยโกหกปิ้นป้อนตอแหลหลอกลวงสับปรับกลับกรอก ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นพี่น้อง ในสังคมบ้านเราส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเป็นพ่อค้าที่หลอกลวงตบัดสัตว์นะครับสับปรับกลับกรอกพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง มีพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้เยอะ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าแบบเนี้ยที่ที่พูดโกหกสับปรับหลอกลวงเนี่ยนะ จะไม่ได้อยู่ในสวรรค์ กับบรรดานบี กับบรรดาซิดดีกีนบรรดาผู้ซื่อสัตย์สุจริตในศาสนาของอัลลอฮ์ และวะชูฮะดะบรรดาผู้ที่ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลักษณะของพ่อค้า แม่ค้าประการหนึ่งนะพี่น้องอัสซอดูก มีความซื่อสัตย์สุจริตอัลอามีนไว้เนื้อเชื่อใจได้ไม่พูดโกหก นี่แหละ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะแรกที่ ถูกชมเชยอยู่ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีชมเชยนะครับว่าจะอยู่ในสถานะอันสูงส่งเหมือนกับบรรดานบีเหมือนกับบรรดาซิดดีกีนผู้ซื่อสัตย์สุจริตในศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็วะชูฮะดะคนที่ตายชะฮีด เอามาดูอีกหะดีษหนึ่ง บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดอันอบีฮุไรเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลลอฮะตะอาลายะกูลอานาซาลิซุชชะรีกัยน์ มาลัมยะคุนอะฮะดุฮุมาศอฮิบะฮู ฟะอิซาคอนะฮูคอรัจตุมินบัยนิฮิมา พี่น้องครับ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ชี้ชัดนะครับในขณะที่คนซื้อแล้วก็คนขายเนี่ยกำลังเจรจาต่อรองกัน คนขายก็กำลังจะขายสินค้าคนซื้อก็กำลังซื้อเลือกซื้อสินค้า ระหว่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าชะรีไกเนี่ย คนที่มีหุ้นส่วน หุ้นส่วนคนคนหนึ่งอยู่ในฐานะที่ซื้ออีกคนหนึ่งอยู่ในฐานะที่ขาย สองคนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันในการค้าขาย แปลว่าคนหนึ่งขายอีกคนหนึ่งซื้อ อัลลอฮ์บอกว่าอานาซาลิตุชะรีไกฉันเนี่ยเป็นคนที่สาม อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้นะฉันเนี่ยเป็นคนที่สาม คอยเป็นพยานดูสิ มาลัมยะคุนอะฮะดูฮุมาซอฮิบะฮู ตราบใดที่ทั้งสองเนี่ย ไม่มีการตลบตะแลงไม่มีการหลอกลวงไม่มีการสับปรับต่อกันและกัน ทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อ ทั้งลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านี่แหละพี่น้องระหว่างที่ทำการซื้อขายนั้นไม่มีการหลอกลวงไม่มีการสร้างสถานการณ์ไม่มีการสับโขกราคา พูดกันด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ลาคียะนะไม่มีการโลหลอกลวงซึ่งกันและกัน คนซื้อก็ไม่หลอกลวงคนขายก็ไม่หลอกลวง เช่นคนซื้อนี่หลอกลวงยังไงรู้ไหมพี่น้อง มาบอกกับพ่อค้าว่าโอ้ร้านนู้นเนี่ย เขาให้ราคาเนี่ยยังไม่ทันต่อเลย สมมุติว่าพ่อค้านี่ต้องการที่จะขายในราคายี่สิบห้าบาท นะครับก็บอกกับลูกค้าไปว่านี่ราคายี่สิบห้าบาทกิโลละยี่สิบห้าบาท ไอเราก็บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ผ่านมาโยงๆหนึ่งกิโลร้านนู้นนะยี่สิบสองบาทเนี่ยยังไม่ต่อเลยนะนี่มาบอกยี่สิบห้าบาทได้ยังไง แปลว่าคนซื้อกำลังสับปรับกับกอกหลอกลวงแล้ว นะ ผู้ขาย หลอกลวงยังไงพี่น้องหลอกลวงอย่างนี้ ก็คือโอ้ยไปดูเลยร้านอื่นๆนะเขาขายกันสี่สิบร้านฉันน่ะแค่สามสิบเท่านั้นเองห่างกันตั้งสิบบาทอันนี้หลอกลวง ทำไมเป็นความจริงอันนี้หลอกลวงละ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอานาซาลิซุชชะรีกัยนฉันเนี่ยเป็นคนที่สามหุ้นที่สามสำหรับสองหุ้นส่วน เป็นคนที่สามระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย มาเป็นอะไรล่ะคนที่สามมาเป็นผู้ดูแลมาลัมยะคุนตราบใดที่ทั้งสองเนี่ยหรือคนหนึ่งคนใดในหมู่ทั้งสองเนี่ยไม่โกหกหลอกลวงกัน ฟะอิดาคอนะฮูคอรจตุมินบัยนิฮิมา ถ้าหากว่ามีคนหนึ่งคนใดจากทั้งสองนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อไม่ว่าจะเป็นผู้ขาย หลอกลวงซึ่งกันและกันอัลลอฮ์บอกว่าฉันออกมาจาก คู่ซื้อขายตรงนี้ และในที่สุดทั้งสองนี้ก็จะไม่ได้รับความจำเริญในฐานะที่ค้าขายต่อกันและกัน ผู้ซื้อก็จะไม่ได้รับความจำเริญผู้ขายก็จะไม่ได้รับความจำเริญเพราะมันมีการโกหกหลอกลวงเกิดขึ้นระหว่างทั้งสอง นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องพยายามระมัดระวังให้ดี ถามหน่อยเถอะว่า ในการค้าขายของเราเนี่ยเราอยากที่จะได้รับความจำเริญไหม ผมเชื่อมั่นนะครับวัลลอฮิทุกคนอยากจะเนี่ยมีความจำเริญในการค้าขาย อยากจะได้ริสกีไหลมาเทมาพอได้ริสกีมาแล้วอยากจะให้ริสกีเนี่ยเป็นริสกีที่นำความจำเริญมาสู่ครอบครัว เราต้องการแบบนี้ใช่ไหม กำไรมากกำไรน้อยเนี่ยบางครั้งยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญ บางทีได้กำไรมามากๆผนวกกับการโกหกหลอกลวงเขาอยู่ตลอดเวลา ราคาหรือว่ากำไรที่ได้มาตรงนั้นจะไม่มีความจำเริญในการที่เราจะนำเอามาใช้ ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือนอกครอบครัวก็ตามแต่ไม่มีไม่มีความจำเริญ ไปโกหกเขาไปหลอกลวงเขาไปชั่งกิโลแบบขาดตกบกพร่องปิ้นป้อนตอแหลโกหกหลอกลวงในเรื่องของการค้าขายริสกีที่เป็นกำไรที่ได้มาไม่มีความจำเริญพี่น้อง มาอยู่กับครอบครัวเราเนี่ยบางที ทำให้ลูกได้พบกับอุบัติเหตุ บางทีทำให้เราเจ็บป่วยนะครับเป็นไข้ไม่สบายเป็นโรคนั้นโรคนี้ ริสกีมาเยอะก็จริงแต่ว่ามันจะไหลออกไปหมดแหละอัลลอฮ์ให้เกิดอุบัติเหตุให้เกิดโรคให้บ้านพังให้พายุถล่ม ให้เกิดอะไรนะภัยพิบัติต่างๆและในที่สุดมันจะอยู่กับเราไม่นานหรอก สำหรับการได้ผลกำไรมาจากการโกหกหลอกลวงปิ้นป้อน อัลลอฮ์ตรัสไว้แล้วนะในหะดีษกุดซีบทนี้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่าถ้าทั้งสองเนี่ยนะซื่อสัตย์ มีความสุจริตซึ่งกันและกันบูริกะบูริกะ แปลว่าถูกได้รับความจำเริญ อ่ะดูหะดีษอีกสักบทหนึ่ง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกันว่าด้วยเรื่องพ่อค้าที่มีอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลบัยยีอานีบิลคิยารมาลัมยะตะฟัรรกอ คนซื้อคนขายนั้นสามารถที่จะเลือกที่จะซื้อก็ได้หรือ จะไม่ซื้อก็ได้ระหว่างเจรจาสินค้าตราบใดที่ทั้งคู่นี้ยังไม่แยกจากกันนะจะเลือกซื้อก็ได้จะเลือกคืนก็ได้ไอ้คนขายจะเลือกขายก็ได้จะเลือกไม่ขายก็ได้ มีสิทธิ์เลือกตราบใดที่ยังไม่ได้แยกทางกัน ฟาอินซอดกอถ้าหากว่าทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนั้นซื่อสัตย์สุจริตต่อกันและกัน วะบัยยะนาและทั้งคู่ก็มีการอธิบายพ่อค้าก็อธิบายสินค้าอย่างซื่อสัตย์ ผู้ที่ได้รับคำอธิบายก็คือผู้ที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องสอบถามด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่หมกเม็ดนะพี่น้องหมายความว่านี่ร้านนู้นเขาดีกว่าตั้งเยอะเนี่ยโอ้โหเนื้อผ้าได้เขาดีกว่าทั้งๆที่เนื้อผ้ามันเท่ากันอย่างนี้เรียกว่าไม่มีความจริงใจในการซื้อ ถ้าหากว่าทั้งพ่อค้าและก็คนซื้อ จริงใจต่อกันและกันอธิบายพูดด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกอย่างนี้นะบูริกะลาฮูมาฟีบัยอิฮิมา จะได้รับความจำเริญทั้งสองฝ่าย ฝ่ายคนซื้อก็ได้รับความจำเริญฝ่ายคนขายก็ได้รับความจำเริญ วะอินกะซะบาวะกะตะมาถ้าหากว่าทั้งคู่เนี่ยนะโกหกปิ้นป้อนต่อกันและกัน วะกะตะมาและก็หมกเม็ด ไอ้ของที่เป็นตำหนิไม่เคยบอกเลย ไอ้ของที่อะไรนะมีข้อบกพร่องมีจุดตรงไหนพยายามหมกเม็ดเอาไว้ เพราะนั้นฮารามนะพี่น้องในการที่เราเนี่ยจะขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น iPad เนี่ยถ้าเกิดผมจะขายเนี่ยนะแต่ผมก็รู้ว่าเนี่ยมันตกแล้วก็บุบอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าไม่ถอดออกมาเนี่ยไม่เห็นเวลาผมจะขายผมต้องบอกนะชี้แจงใบยานาใบยานาแปลว่า สร้างความชัดเจนในสินค้าที่เราจะขายว่ามันมีตำหนิตรงนี้นะ และผมจะขายในราคานี้พอใจไหมผมซื้อมาขนาดนี้แล้วก็ใช้ไปแล้วประมาณสองปีผมจะขายในราคานี้มันมีตำหนิอยู่ตรงนี้หน่อยนึงซื้อไหม ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงไม่ได้มีความปลิ้นปล้อน ไอ้คนจะซื้อก็ซื้อในลักษณะที่ถามตรงไปตรงมาถ้าทั้งคู่นี่นะไม่มีการโกหกหลอกลวงปิ้นป้อน ก็จะได้รับความจำเริญในการค้าขายแต่ถ้าหากว่าโกหกหมกเม็ด อะไรที่เป็นข้อตำหนิเราไม่บอกในการค้าขายเนี่ยนะครับมุฮิกัตบารอกะตะบัยอิฮิมาความจำเริญในการซื้อขายตรงนั้นจะถูกถอดถอนออกไปจากการซื้อขายในสินค้าต่างๆเหล่านั้น ไอ้คนซื้อไปได้สินค้าไปก็ได้ไปในลักษณะที่จะไม่ก่อให้เกิดความจำเริญไอ้คนที่ขายไปแล้วได้สตังค์มามีผลกำไรมาด้วยผลกำไรตรงนั้นก็จะไม่มีความจำเริญ ดังนั้น ที่คุยในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องได้พยายามเนี่ย เราเนี่ย ไม่เป็นผู้ซื้อก็เป็นผู้ขาย ไม่เป็นผู้ขายก็เป็นผู้ซื้อเราอยู่ในหนึ่งจากสองสถานะตรงนี้นะ เพราะนั้นเราซื้อเขาอย่าโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนอย่าไปอำอย่าไปพูดว่าโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาสามสี่ร้านนึงไปดูเดี๋ยวยังไม่ทันต่อเลยราคาเนี่ยถ้าโกหกแบบนี้นะความจำเริญไม่เกิดขึ้นกับสินค้าที่เราได้รับมา คนขายก็เช่นเดียวกันต้องไม่โกหกหลอกลวงปิ้นป้อนนี่คือคุณลักษณะของพ่อค้าที่มีอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ในวันกิยามะห์มาอันนบียีนจะได้อยู่เคียงข้างกับบรรดานบีวัสซิดดีกีนอยู่เคียงข้างกับบรรดาผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตในศาสนาของอัลลอฮ์ วัชชูฮะดาและก็อยู่เคียงข้างกับบรรดาผู้ตายชะฮีด ช่างเป็นพ่อค้า ที่มีสถานะที่สูงส่งเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะให้แก่คนในประชาชาติของท่านนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.